ครั้งพระศาสดาเสด็จประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์พระนครหลวงแห่งมคธชนบทได้มีการประชุมใหญ่แห่งพระสาวกคราวหนึ่ง เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต แปลว่าการประชุมมีองค์สี่คือพระสาวกผู้เข้าประชุมนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์อยู่จบพรหมจรรย์แล้วนับเป็นองค์หนึ่ง พระสาวกเหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุผู้ได้รับการอุปสมบทที่พระศาสดาประทานเองนับเป็นองค์หนึ่ง พระสาวกเหล่านั้นไม่ได้นัดหมายต่างมาพร้อมกันเอง นับเป็นองค์หนึ่ง พระศาสดาประทานพระบรมพุทโธวาทซึ่งเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ย่อหัวใจพระพุทธศาสนาแสดงนับเป็นองค์หนึ่ง มหาสันนิบาตนี้ได้มีแล้วณเวฬุวนารามในวันมาฆปุรณมีดิถีเพ็ญแห่งมาฆมาสคือเดือนสามที่เป็นวันทำพิธีศิวราตรีของพวกพราหมณ์ การประชุมนี้มีชื่อเล่าลือมาในพระศาสนาจนถึงยกขึ้นกล่าวเป็นพระเกียรติของพระศาสดาในมหาปทานสูตรและเป็นอภิลักขิตสมัยที่ทำบูชาของวัดทั้งหลายเรียกว่ามาฆบูชาพิจารณาองค์สี่และความยกย่องประกอบกัน น่าจะสันนิษฐานเห็นว่า พระสาวกผู้มาประชุมนั้นคือพระสาวกผู้อันพระศาสดาทรงส่งไปประกาศพระศาสนาในชนบททั้งหลาย ต่างมาเพื่อเฝ้าเยือนพระศาสดาแต่เผอิญมามากด้วยกันจนถึงให้เกิดความรู้สึกประหลาดและชื่นบานของพระศาสดาและพระสาวกผู้ได้พบปะกัน เมื่อสาวกมาอยู่พร้อมกันมากเช่นนี้เป็นโอกาสดีที่สมควรดีพระศาสดาจึงได้ตรัสให้มีประชุม และทรงแสดงหัวใจพระศาสนาเพื่อพระสาวกจะได้ถือเอาเป็นหลักสำหรับสอนพระศาสนา พิจารณาน้ำพระทัยของพระศาสดาเมื่อได้เห็นสาวกผู้ร่วมอาธยาศัยในการแผ่ประโยชน์ให้แก่โลกมาอพร้อมกันอยู่มากจะทรงพระสมณศักดิ์ปานใด แม้พวกพระสาวกได้เฝ้าพระศาสดาพร้อมกันมากและได้พบกันเองผู้มีธุระร่วมกันเป็นหมู่ใหญ่คงมีใจเบิกบานเหมือนกัน การประชุมครั้งนั้นจึงติดอยู่ในใจของพวกพระสาวกไม่รู้ลืมจึงยกย่องเป็นสำคัญสืบกันมา ฝ่ายพระคันธรจนาจารย์กล่าวจำนวนแห่งพระสาวกผู้มาประชุมกันว่ามีถึง 1,250 องค์และชี้เอาพวกชฎิลเก่าพวกพระอรุเวรากัสสปะ 1,000 รูปและพระปริพาชกเก่าพวกพระอัครสาวก 250 รูป โอวาทปาติโมกข์นั้นเป็นคำประพันธ์สามคาถากึ่ง คาถาที่หนึ่งแสดงว่าขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยอด ท่านผู้รู้กล่าวว่านิพพานเป็นยอด บรรพชิตผู้ฆ่าผู้เบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ ข้อที่ทรงยกขันติขึ้นตรัสนั้น แสดงว่าศาสนธรรมคำสอนของพระองค์เป็นไปเพื่อให้อดทนต่อเย็นร้อน หิว กระหาย ถ้อยคำให้ร้าย ใส่ความด่าว่า และทุกขเวทนาอันแรงกล้า ข้อที่ทรงสรรเสริญนิพพานว่าเป็นชั้นยอดนั้น แสดงว่าผลแห่งการปฏิบัติพุทธศาสนาเป็นอย่างสูงนั้น คือทำใจไม่ให้ตัณหาคือความอยากรัดตึงไว้ได้ ข้อที่ตรัสบรรพชิตผู้ฆ่าเบียดเบียนสัตว์ว่าไม่เป็นสมณะนั้น แสดงว่าศาสนธรรมของพระองค์เป็นไปเพื่อมีเมตตากรุณาในสัตว์ทั้งปวง คาถาที่สองแสดงว่าไม่ทำบาปทั้งปวง ยังกุศลให้บริบูรณ์ ยังจิตของตนให้ผ่องใส เป็นศาสนธรรมคำสอนของท่านผู้รู้ ข้อที่ห้ามการทำบาปและให้บำเพ็ญกุศลนั้น แสดงว่าพระพุทธศาสนาไม่เป็นแต่เพียงสอนให้เว้นจากความชั่วเท่านั้น ยังสอนให้ทำดีด้วย ไม่ใช่เพียงเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนกันแล้วได้บุญ ยังการช่วยอุปถัมภ์บำรุงชีวิตและความสุขของกันและกันด้วย ข้อที่ทรงยกการทำจิตใจให้ผ่องใสขึ้นตรัสนั้น แสดงว่าความบริสุทธิ์เป็นคุณที่นิยมในพระพุทธศาสนา คาถาที่สามกับอีกกึ่งว่า ความไม่พูดค่อนขอดกัน ความไม่ประหัตประหารกัน ความสำรวมในปาติโมกข์ ความรู้จักประมาณในอาหาร ความเสพที่นอนที่นั่งอันสงัด ความประกอบในทางจิตอย่างสูง เป็นคำสอนของท่านผู้รู้ ข้อที่ทรงยกขึ้นตัดนี้ แสดงว่าการพูดค่อนขอดกันก็ดี พูดเสียดแทงกันก็ดี ทะเลาะกันก็ดี การชกตีกันก็ดี ไม่เป็นการดีสำหรับหมู่สมณะ อันสมณะมณฑลสมควรมีขนบธรรมเนียม เป็นเครื่องนำความประพฤติอันดีสงบเรียบร้อย ไม่เป็นผู้เห็นแก่กิน ยินดีในที่เงียบ บำเพ็ญภาวนารักษาจิตให้เป็นสมาธิ โอวาทปาติโมกข์มีความสังเขปดังกล่าวมาฉะนี้